เฮ้ยเกิดมาชาตินี้มันคือมาทุกข์ยากแท้หมู่ก็จักหนีไปไสเบิดหิวก็หิวข้าวเงินซื้อข้าวก็สิบ่มีสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้หมู่ก็บ่มาหลิ้นนำแน่น้อว่าสิยืมเงินมันซื้อข้าวกินแนวนี้เราสิบ่ได้ขายเรือนบ่เพื่อเอาเงินไปซื้อข้าวกิน
งงักงักงักมันเป็นคือคือคักคักจึกจึกจักจัก
เฮ้ยไปไสไปไส
ฮะไม่นั่งไม่นั่ง
อ้าวจั่งใดเสี่ยว
อ่ะว่าจะได้ว่าจะได้ฮะมีเรื่องหยังบ่เอ้าว่าจะได้
เขามาบอกกันก่อนติเสี่ยว
มึงมีเรื่องหยังสิว่าอันกู
เออมานั่งมานั่งบอกกันก่อนมานั่งมานั่งเกิดได้เสี่ยว
โอ้ยเออเป็นหยังดอกมีเรื่องหยังสิเว้านำนี่
กูว่าสิขายเฮือนได้นี่เสี่ยว
ฮะอีดีบ่เสี่ยวเป็นหยังมึงคือสิขายเหือ
ก็กูสิอยากขายเฮือนหั่นบ่ย้อนกูบ่มีเงินซื้อข้าวกินเสี่ยว
ปานนั้นพุ่นบ่เสี่ยวจำเป็นต้องขายเฮือนอีหลีพุ่นบ่
ก็จำเป็นแหล้วเสี่ยวคันกูบ่ขายเฮือนกูก็บ่จักสิเอาเงินไปไสซื้อข้าวกิน
คันซั้นกูก็สิซอยมึงเด้อซอยส่ำกูมีซะเสี่ยวเงินติดโตก็มีประมาณอยู่ห้าสิบพันนี่แหละเสี่ยวเอ้ยกูบ่เดือดร้อนหยังดอกมึงเดือดร้อนก็ให้มึงเอาไปใช้ก่อนซะอ่ะเสี่ยวมึงเอาไปใช้ก่อนเด้อคันมึงเดือดร้อนหั่นกูยังบ่ได้เดือดร้อนหยังดอกมึงจำเป็นหั่นน่ะเสี่ยวบ่จำเป็นต้องไปขายเฮือนดอกนี่เอากูให้มึงก็ซะกูมีส่ำนี้เด้อเสี่ยวเด้อ
ใจละ ขอบใจหลายๆเด้อเสี่ยวถ้าบ่มีมึงซอยกูคงสิได้ขายเฮือนอยู่
โอ้ยบ่เป็นหยังเสี่ยวจะได้เฮาก็เป็นหมู่กันซอยกัน
ขอบใจเสี่ยวขอบใจเสี่ยว
อืมเอ้ามันก็ค่ำมืดละเมื่อก็ได้นี่เสี่ยว
โอเคเสี่ยว
เออมื้อหน้าเจอกันนะ
โอเคโอเคมื้อหน้าเจอกันเสี่ยว
มีหยังก็โทรใส่กูเด้อ
โอเคเสี่ยว
อ่ากูเมื่อก่อนไปเมื่อก่อนเมื่อก่อน
โอเคเสี่ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่
เออ โอเคโอเคเมื่อก่อนเมื่อก่อนอ้ายเมื่อก็ตีไป
โอเคโอเค เมื่อปลอดภัยเด้อเสี่ยวบ๊ายบายเสี่ยว
โอเคโอเค
โอเคเสี่ยว
ไปก่อนไปก่อน
เจอกันเสี่ยวเจอกัน
โอเคโอเค
โอ้มันมีความสุขเลยสิมีเงินไปกินข้าวแล้วเก็บกระป๋องได้หลายหลายอู้เจ๊งแล้วเจ๊งแล้วอู้อู้เจ๊งแล้วเจ๊งแล้วมันสิมาสุขดีเลยดิได้กระป๋องหลายหลายเมื่อก่อนโอ้มันไม่กระคำเลยเว้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนยังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนโอ้หาเงินลืมเพลงก็สร้างแหละมันคำเลยเมื่อก่อนเมื่อก่อนโอ้ยจะมันหิวเขาวดิไม่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้วโอ้จะมันหิวข้าวดิสิจังไดดิมันสิได้กินข้าวโอ้เฮือนหลังนี้เฮือนไผดิจะมันมางามแท้เบิ่งทางในสุสิสวยสุสิงามสุสิเบิดไปหลายล้านเติบได้นี่มาได้ดิเฮาสิหังสิมีซื้อเฮือนอยู่เป็นของตัวเองจักเทื่อเด้เนาะ โอ้แต่มันงามแท้งามว่ามันได้เด้เฮาสิมีแบบนี้โอ้คือว่าแหละเฮาคนทุกข์คนยากโซสิบ่มีดอกเฮือนงามๆแบบนี้คือเขาเนาะ
มีหยังน้ออย่าคือว่านั่งหลับๆลอยๆนี่เห็นเจ้าแต่โดนเลย
ฮึบักนี่หน้ามึงคุ้นๆบ่เห็นหมู่ในคาสมัยเรียนบ่เจ้าชื่อดาดแม่นบ่
เอ้าจะหูซื้อข่อยได้จังได
เอ้าเจ้าบ่จื่อบ่แต่เราเคยยิงบีนำกันอยู่ในโรงเรียนนั่นเด้เจ้าชื่อดาดแต่ว่า
โอ้เจอแล้วเจ้าซื้อแสงมันบ่
เออแม่นๆๆ
โอ้บ่ได้เจอกันโดนแหละที่นี่เป็นจังไดมาจังไดเนาะโอ้จังไดเซียวช่วงนี้เซียวเป็นจังไดมาจังไดช่วงนี้สบายดีอยู่บ่เซียว
โอ้สบายดีสบายดีเสี่ยว
เป็นจังไดช่วงนี้มีงานพ่อได้เฮ็ดอยู่ติ
โอ้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังดอกเสี่ยว นอกจากเก็บกระป๋องหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินไปวันๆนี่แหละ
เอ้าเซียวคือมาเป็นแบบนี้
โอ้กูมันคนทุกข์คนยากบ่มีเงินไปเรียนต่อคือเขาดอกจึงว่ากูก็ได้มาเก็บกระป๋องขายหาเงินซื้อข้าวไปวันๆนี่แหละเสี่ยว
โอ้สั่นบ่เซียว
โอ้เสี่ยวเพิ่นมึงเด้เป็นจั่งใดมาจั่งใดช่วงนี้
โอ้ยก็พ่อมีอยู่มีกินนี่ล่ะเซียว
เดี๋ยวนี้มึงคงสิยังสิมีแน่เนาะเสี่ยวเรือนก็บักงามๆรถใหญ่ก็มีให้ขี่รถจักรก็สองคัน
โอ้ยเฉยก็ตามที่มึงเห็นนั่นแหละพ่อไปได้มาได้
โอ้บัดกูนี่ติบ่มีหยังเลยนอกจากเก็บกระป๋องไว้วัน
กูคือกันนั่นแหละเซียวถ้ากูบ่มีบักซีซอยในมื้อนั้นกูคงสิได้ขายเรือนนั่นล่ะเซียว
เออเว้าถึงบักสิทธิ์เดี๋ยวนี้บักสิทธิ์ไปอยู่ไสแล้วคือบ่เห็นมันมาโทรหามันมานั่งอยู่นำกันแหน่ติ
โอเคเซียวเดี๋ยวกูโทรหาให้
ห่วยบักดานโทรมาหยังนี่ฮัลโหลเสี่ยวว่าจังได
ฮัลโหลเซียวเชดเหรออยู่ไสมาลินเฮือนกูตีแสงเที่ยวเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันมาหั่นเด้ตอนสมัยตอนยังมีนำกันเด้มาลินเฮือนมาติเซียว
อ๋อก็แต่กูจักแล้วกูจักแล้วอ้าโอเคโอเคเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปกูยืนอยู่หน้าทางเนี่ย
ถามแป๊บนึงนะเซียวจังหน่อยอย่ามา
เออบ่เป็นหยังเราท่ากันได้หมู่กันเอง
ในเซียวมันมาแล้วฮะ
เอาสีเจียวอู้
โอ้ยจังไดเซียวเอ้ย
อุ้ยจะได้
บ่ได้เจอกันโดนบ่ได้เจอ
บ่ได้เจอกันโดนเนา
บ่ได้เจอกันโดน
กันโดน
ะเฮาเนาะ
แต่ได้เป็นจะได้เจ้าสบายดีอยู่ที่
โอ้สบายดีอยู่สบายดีเจดี้
โอ้ยโอ้ตายตายบ่ได้เจอกันนนนะเนาะ
โอ้ยดีใจเว้ยดิได้เจอเสื้อ
โอ้ยลอยได้ขึ้นเขามานั่งอยู่นอกบ่เจอดอก
เออรอ ไปไปเซียวไป
หาปูสาดปูยังนั่งไป
เอ้ยเซียวสาด
ปูปูปูนั่งโอ้ยหลังจากบ่ได้เจอกันโดน
แม่นเขาต้อง
โอ้ยตอนนู้นได้เจอกันเทื่อตอนนั่ง
เออเขาต้องได้นั่งบอกกันแหละแหละเซียว
ว่าตุบตุบเลยบ่ได้บ่วะ
เออบ่ได้บ่ได้เซียวบ่ได้เปื้อเซียว
โอ้บ่ได้เจอกันโดนแต่บ่ได้หยอกกันได้แท้คิดฮอดคิดฮอด
โอ้กินฮอดกันแล้วเซียวเอ้ย
จั่งใดได้เมียเบิดแล้วบ่พวกเจ้า
วายเดี๋ยวจะเว้าทอนเมียแฟนยังบ่มีอีกสั่ง
แม่นข่อยกับพันมีเมียคือกันเซียว
โอ้ยนั่ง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 
ข้อยก็มีอยู่
นั่งลงติเว้ากันนี่จังได
โอ้ยจั่งใดเสี่ยวช่วงนี้เศรษฐกิจดีอยู่บ่
โอ้กะพอไปได้อยู่เชียวเอ้ยก็ถือว่าดีอยู่อืม แล้วมึงเด้เป็นจะได้สวงนี่
โอ้ยคือเก่าหั้นแหละเสี่ยวเอ้ย คือกระป๋องหาเงินซื้อข้าวหั้นแหละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
โอ้จะได้กะสู้ๆเชียวเอ้ย สู้ๆแหละคันเฮาบ่หากะ บ่มีหยังกินเด้อว่าง่ายๆซะ นี่เด้กูก็ขี่รถกายอยู่มื้อน่ะสองวันก่อนนี่แหละเพิ่นก็เอิ้นกู เออบ่แม่นสองวันก่อนกูลงมึงวันก่อนนี่มึงบ่บ้านนี่เออกูขี่กายมานะแบบกูว่าสิบ่ได้แว่เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นเลยเอิ้นกูเพิ่นเห็นเพิ่นนั่งอยู่หน้าบ้านบ่เพิ่นจะไปจะได้เช่าขายเฮือนน่ะติ
แม่น เศร้าละเสียว
<laughs> บ่ว่าสิขายเฮือนอีก
โอ้ตอนนั้นโอ้สัตว์อีเสียวมีเงินเลย
ม่วนดีแด้บ่ได้เจอหน้ากันดนแล้วโอ้ยใหญ่เป็นบ่าวหล่อเป็นหล่อเว้ย
บ่มีบ่ได้บ่มีผู้ใดบ่รอดอกเสี่ยวเอ้ย
อ้ายแหละหล่อเป็นหล่อ คันว่าบักดาดบ่ส่วนกูมานี่กูคือสิบ่ได้เจอมึงได้หาเสี่ยวแสงเอ้ย
อืมแม่น บ่ได้เจอ
บัดมึงอะเด้จังได๋คือว่าไปเจอกันได้จังได๋
โอ้เราก็ย่างมาทางนี่แหละย่างมาหลิ้นนี่แหละ ก็พอดีเห็นเรือนเรือนของเสี่ยวเสี่ยวเก่าแต่ว่า ย่างเข้ามาเบิ่งก็พอดีเสี่ยวเก่าย่างออกมาบ่เห็นนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อตอนนี้พวกจะจื้อกันอยู่สองคนเจ้า
โอ้บ่จื่อ
บ่บ่จื้อ
บ่จื้อว่ะ
นึกได้ครับยิงบีนำกันพู้นแหละ
เออโอ้ยแต่เขายิ่งบีกันเนี่ยโอ้ยกูกินตลอดนะเนาะ
เพิ่นแหล้วจื้อข่อยข่อยบ่จื้อเพิ่น
ข้อยเสียตลอด
เออ
ถือซองขาวแดงตลอดเลย
เออจะได้การสู้ๆนะเสียเด้อมีหยังก็ พอซอยกันไหนก็ซอยกันไปหมอนี่หังมีได้เดี๋ยวนี้ซื้อรถใหญ่มึงสองวันก่อนเลยบ่
แม่น
จะได้ซื้อเลยก็ขี่มวนอยู่ที่รถ
โอ้ม่วนอยู่คักแต่เสี่ยว
เออ โอ้พี่ตากะสิเมื่ออะไรเสียวไอ้กูยังสิเฮ็ดเวียกต่ออยู่ว่ามันก็เดึกเลย เดึกแห้งเลยนี่มีแต่สิกลับก็เด้ออ่ะโชคดีโชคดีมื้อหน้าเจอกันใหม่เสียวเอ้ย
โอเคเสี่ยวโอเคโอเคเสี่ยว
เออกลับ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 บ๊ายบายบ๊ายบายเสียว
โอเคเสี่ยวไปไปเสี่ยว
ไป
เมื่อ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 
เมื่อ
ผู้สาวแล้วเด้อไผเป็นเจ้าของเฮือน อ่าเนาะทุกคนนั่งก็เข้ากันแล้วเป็นที่เหี่ยมห้อยเนาะแบบคิดบ้าๆบอๆคิดมั่วคิดไปเลยโลโลเละๆหั่นน่ะอยู่ดีๆก็คิดอยากถ่ายเองเนาะหมู่เฮาสองคนก็กำลังได้เข้าคลิปนะเฮาหมอนี่เทื่อทำอิฐ
นี่ครั้งแรกเลย
หมอนี่นี่
ได้สองสามเทื่อแล้ว
สองสามเทื่อเนาะทุกคนทุกคนอาจจะคิดว่าเฮาเป็นหยังคือบ่ลงคลิปห่างหายไปโดนก็ญ้อนว่าเครื่องใช้อุปกรณ์โทรศัพท์เพเนาะก็เลยจำเป็นต้องงดสองอาทิตย์ไปแปลงโทรศัพท์ตอนนี้ก็แปลงมาแล้วเนาะก็ทุกคนก็เบิ่งกันที่เก่าเด้ออย่าฟ้าวลืมกันเนาะกับคำที่เฮาเว้าบ่สุภาพหรือว่าบ่คักก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อทุกคนเอ้ยถ้าว่ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่เนาะถ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีจะได้กะฝากเฟซหมอนี่นำแล้วก็หมอนี่นำเนาะเออผู้สาวคนไหนที่มักก็ไปจีบได้เป็นว่าเนาะคลิปนี้ก็
อย่าลืม แต่ข้อยจีบบ่ได้เด้อ
คลิปนี้ก็แบบคิดออกแล้วก็ถ่ายเลยมั่วๆเลยนะแบบอยู่ดีๆคิดออกจะได้ก็อย่าลืมกันเด้อเฮากลับมาแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดคลิปสม่ำเสมอแล้วทุกคนก็อย่าลืมกันเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สบายดีนะตี้
สบายดี
สวัสดี บ๊ายบาย